อ่ะนักศึกษามาดูกันเนาะของปวชสองในการบัญชีสินค้าและระบบใบสำคัญในหน่วยที่สี่ในหน่วยที่สี่นี้คือการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือนะคะในบัญชีหนูเคยเรียนมาแล้วในการในการบัญชีธุรกิจซื้อขายสินค้าเนาะ อันนี้ครูมาดูให้เฉยๆเนาะว่ามีอะไรบ้างสไลด์การเรียนรู้ ไม่รู้มีอะไรเนาะอามาดูอันแรกก่อนในกรณีที่กิจการนะคะจดทะเบียนมูลค่าเพิ่มหรือจดภาษีจะต้องเดบิตอะไรก่อนดูอันแรกรายการบันทึกเกี่ยวกับรายการภาษีซื้อก่อนนะคะหนูดูนะอันแรกถ้าหนูซื้อสินค้าเป็นเงินสดหรือเป็นเงินเชื่อหนูต้องเดบิตเลยคะเดบิตซื้อสินค้าและเดบิตอะไรคะภาษีซื้อและเครดิตเงินสดหรือเจ้าหนี้ถ้าหนูซื้อเป็นเงินสดก็เครดิตเจ้าเงินสดถ้าหนูซื้อเป็นเงินเชื่อก็เครดิตเจ้าหนี้นะคะ ต่อมา ส่งคืนสินค้าเป็นเงินสดและเงินเชื่อหนูก็จะเดบิตเงินสดหรือเจ้าหนี้นะคะแล้วก็เครดิตส่งคืนสินค้า และภาษีซื้อนะคะต่อมาอันที่สามทำไมคะ จ่ายชำระหนี้และได้ส่วนลด ในการชำระหนี้เราต้องเดบิตนะคะเดบิตเจ้าหนี้และเครดิตเงินสดและเครดิตส่วนลดลับนะคะ ต่อมา บันทึกการจ่ายค่าขนส่งข้าวแล้วก็เดบิตค่าขนส่งข้าวและเครดิตเงินสด เมื่อกี้ซื้ออันนี้เกี่ยวกับการขายนะมาดูการขายมานะคะในการขายมีอะไรบ้าง ขายสินค้าเป็นเงินเชื่อและเงินสดเหมือนกันก็เดบิตนะคะเดบิตเงินสดหรือลูกหนี้ และเครดิตแล้วก็อะไรคะเครดิตเลยคะขายสินค้าและภาษีขาย เมื่อหนูขายแล้วหนูก็ต้องไปคะรับคืนรับคืนเป็นเงินสดและเงินเชื่อก็เหมือนกันก็เลยคะเดบิตรับคืนเดบิตภาษีขายเครดิตเลยคะเงินสดหรือลูกหนี้รับชำระหนี้ในกรณีที่มีส่วนลดเหมือนกันก็เดบิตเงินสดเดบิตเลยคะส่วนลดจ่ายและเลยคะเครดิตลูกหนี้ ต่อมา ปิดภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะถ้า ภาษีขายมากกว่าภาษีซื้อ แสดงว่าเราได้อะไรคะ ขายมากกว่าซื้อ เราได้อะไร เรามีกำไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะเราเกิดเจ้าหนี้สรรพากรเนาะเราจะต้อง เราสามารถ อ่ะ ยื่นใบอนุญาตไป เนาะ ขายมากกว่าซื้อใช่ไหมคะ ขายมากกว่าซื้อเนาะได้กำไรก็จริงแต่ว่าเราต้องเสียภาษีให้กับกรมสรรพากรเนาะเราต้องทำไมคะ ยื่นระบบภาษีไปเราต้องเดบิตคะเดบิตภาษีขายเครดิตภาษีซื้อและเครดิตเจ้าหนี้กรมสรรพากรถ้าซื้อมากกว่าขายก็จะเกิดอะไรคะลูกหนี้เกิดขึ้น นะคะก็เดบิตภาษีขายเดบิตลูกหนี้กรมสรรพากรและเครดิตภาษีซื้อ ต่อมาในการซื้อสินค้ากรณีมีส่วนลดลับนะคะกรณีมีส่วนลดลับนะจะมีอยู่สองชนิดมีเป็นส่วนลดการค้ากับส่วนลดเงินสด ในส่วนลดการค้านี้ ในส่วนลดการค้านี้อย่างเช่นเราไปเจอว่า ในการขายอ่ะอย่างเช่นเซลล์นะคะว่าถ้าซื้อตอนนี้ลดสองบาทถ้าลดสองบาทจะแยกเป็นลดการค้า ถ้าเป็นส่วนลดเงินสดเงินสดก็คืออะไรคะซื้อหนึ่งร้อยบาทก็ลดให้หนู ถ้าซื้อหนึ่งร้อยบาทก็ลดเก้าสิบบาทประมาณนี้เนาะ ในการบัญชีนี้เขามีบัญชีแบบแบบหักส่วนลดและกับไม่หักส่วนลดเนาะเรามาดูกัน มาดูที่ หักส่วนลดกันมาดูเนาะกรณีที่มีส่วนลดลับเนาะตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบแปด กรกฎาคมธันวาคมสองห้าห้าสามกิจการซื้อขายสินค้า ซื้อ กิจการซื้อสินค้าจำนวนอะไรคะสองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นหนึ่งพันบาทมีส่วนลดการค้าเท่าไหร่คะ หนึ่งพัน เงื่อนไขสี่ทับสิบเอ็ดทับสามสิบนะคะแล้วเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วที่บัญชีดังนี้มาที่วันที่สิบแปดก่อน วันที่สิบแปด วันที่สิบแปดนะคะเราก็เดบิตเลยคะเดบิตซื้อใช่ไหมคะเดบิตซื้อ ซื้อสินค้า อ่ะ ดูนะในซื้อสินค้านี้คืออะไรคะหนูมาเอา ไอ้ตัวนี้ก่อนเอาสองหมื่นหนึ่งลบส่วนลดการค้าออกนะคะส่วนลดการค้าเสร็จแล้วหนูก็เอาไปอะไรคะลบอีกอะไรคะ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะเอา สองหมื่นคูณสี่จะได้แปดร้อยค่ะเอาแปดร้อยนี้มาลบกับ สองหมื่นจะได้คะ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท แล้วภาษีซื้อที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากไหนก็มาจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็เอา สองหมื่นคูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ หนึ่งพันสี่ร้อย และจะนี่อยู่อะไรครับเป็น สองหมื่น สองหมื่นหกร้อย บาทเสร็จแล้วเราก็มีอะไรครับบันทึกชำระหนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เดบิตเจ้าหนี้และเครดิตอะไรคะเงินสด เสร็จแล้วหนูจ่ายชำระหนี้ใช่ไหมคะวันที่สามสิบเนาะหนูก็เดบิตเลยคะเดบิต เดบิตเลยคะเดบิตเจ้าหนี้ขาดทุนจากก็จะอะไรคะเดบิตต่อขาดทุนจากการรับส่วนลดที่ไม่ได้รับเพราะว่าหนูชำระใช่ไหมคะเลยกำหนดเวลาที่เรากำหนดเนาะก็ได้ส่วนลดแล้ว หนูก็จะเสียเงินสดไปเป็น สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท เนาะ และในสิ้นงวดทำไมคะทำเป็นหนึ่งเนาะเขาบอกว่า ถ้าชำระวันที่สิบมกราจะต้องปรับปรุงบัญชีกรอบยังไงแล้วก็อะไรคะเดบิตนะคะ เดบิต ขาดทุนส่วนลดที่ไม่ได้รับแปดร้อยแล้วก็เครดิตนะคะเจ้าหนี้เสร็จแล้วทำไมคะก็ อะไรคะอะไรต่อก็เดบิตเจ้าหนี้อะไรคะเอาที่สิบเลยคะเดบิตเจ้าหนี้และเครดิตเงินสด ก็ได้ยอด สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ต่อมาอันที่สอง มันคือวิธีแบบไม่หักส่วนลดบ้างเมื่อกี้หักส่วนลดทุกอย่างทุกอย่างเนาะอันนี้ไม่หักบ้างหักเหมือนกันก็อย่างที่สองนะคะ เมื่อวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าห้าสามซื้อสินค้า สอง หมื่น สองหมื่นห้าพันใช่ไหมคะ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะนี้เราจะเดบิตคะเดบิตนะคะเดบิต เดบิต ซื้อสินค้าเดบิตภาษีซื้อใน สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ซื้อเอา สองหมื่นสี่พัน นี้ คูณ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วลบออกว่ามันได้เท่าไหร่แล้วก็คูณกันนะคะเปอร์เซ็นต์นี้ก็ได้มาจากที่ว่าหนูซื้อเป็นเท่าไหร่เนาะก็ได้ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยสิบห้า เจ้านี้คือ สองพัน สองหมื่นหกพันสองร้อยสิบห้า นี่คือซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ยี่สิบหกทำไมคะเขาก็จ่ายชำระหนี้เนาะสมมตินะจ่ายแล้วนี่คือเจ้าหนี้เดบิตเจ้าหนี้นะคะด้วย สองหมื่นหกพันสองร้อยสิบห้า นะคะและเครดิตนะคะเครดิตเงินสดนะคะก็ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ และส่วนลดรับจำนวน เจ็ดร้อยสามสิบห้า เนาะกรณีที่มีหักส่วนลดนะคะ มา ถ้ากิจการ ชำระหนี้ไม่ทัน นะคะที่กำหนดได้ส่วนลดจะบันทึกรายการจะปรับปรุงอย่างไรถ้าเราไม่ทันใช่ไหมคะเราก็เดบิตนะคะเดบิตเจ้าหนี้และเครดิตเงินสดเท่านั้นเองง่ายๆมาก ต่อมาในการใช้บัญชีตัวนี้ เนาะไอตัวนี้มันกูขอจบแล้วการสอนให้ก่อนเนาะของบทที่สี่นี้แบ่งเป็นสอง สอง part ใหญ่ๆเนาะโอเค